ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูดวง random กันนะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ และเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ เป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ เขากำลังรวบรวมความกล้าเพื่อมาสารภาพรักกับคุณเร็วๆนี้หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ เขากำลังรวบรวมความกล้าเพื่อมาสารภาพรักกับคุณเร็วๆนี้นะ มาดูกันนะครับทำใจสบายๆนะครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ เปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นๆวันนี้นะครับ คุณได้ไพ่ โอ้ The Devil เขาปลื้มคุณมากหลงคุณมาก จริงๆด้วยนะครับ เขาหลงเสน่ห์คุณมากหลงไหลคุณมาก รักคุณมากก็ว่าได้ ทั้งรักทั้งหลงเลยนะ Devil มาใบแรกแล้วก็ โอ้ The Magician อะไรอะไรที่ มีโอกาสเกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์คาดไม่ถึงสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับ ในทางที่ดีนะ แล้วก็ โอ้หกไม้เท้า Six of Wands ไพ่แห่งชัยชนะความสำเร็จมาแล้ว มีโอกาสได้ความสัมพันธ์ใหม่ดีๆ หรือแม้แต่ได้คบหาครองคู่กันด้วยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป บางคนอาจจะไม่คิดว่าจะมีใครเข้ามาหรอกตอนนี้ คนคอยดูทั้ง Magician ทั้ง6ไม้เท้า จู่ๆเขาจะมาสารภาพรักคุณนะ เขากำลังรวบรวมความกล้าอยู่ตอนนี้ เขาจะเป็นใครได้บ้าง โอ้ The Fool คนโสด คนโสดลันลา มีชีวิตที่สุขสบายดี ทั้งคุณและเขาต่างมีชีวิตสุขสบายดี เป็นคนโสดที่มีความสุขสองคนมาเจอกัน เหมาะสมดีครับ ต่างมาเป็นสีสันให้ชีวิตซึ่งกันและกัน โอ้โห The World ใบนี้มาสบายใจหายห่วง The World ตามตำราสากลคือ complete สำเร็จสมบูรณ์ความบริบูรณ์สมบูรณ์พูนสุขแม้แต่เป็นคนทางไกลก็ได้นะครับ ต่างชาติก็เด่นนะ แล้วก็ คุณคุยกับคนทางไกลอยู่หรือเปล่า หรือมีโอกาสที่คนทางไกลจะแอบรักคุณแล้วกำลังรวบรวมความกล้ามาสารภาพรักคุณเร็วๆนี้นะ โอ้เขามาแน่อัศวินไม้เท้า Knight of Wands เขามาแน่ เขารวบรวมความกล้าอยู่นะครับ7เหรียญ Seven of Pentacles ความสัมพันธ์นี้ค่อยๆเติบโตเป็นความสัมพันธ์ที่ดี ไม่หวือหวาช้าๆแต่มั่นคง เขากำลังรวบรวมความกล้ามาสารภาพรักคุณเร็วๆนี้ โอ้โห ราชาไม้เท้า King of Wands มีโอกาสเติบโตไปด้วยกันนะครับความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีพากันเจริญเติบโตก้าวหน้าได้อย่างแน่นอนแล้วก็ ราชาดาบ King of Swords ครั้งนี้อาจจะมีผู้ใหญ่จับตาดูอยู่ด้วยนะในความสัมพันธ์นี้ โอ้โหหนึ่งดาบ Ace of Swords เขามุ่งมั่นตั้งใจจริงจะมาสารภาพรักคุณในไม่ช้านี้ในเร็วๆนี้เขารวบรวมความกล้าอยู่ตามหัวข้อมาขยายความกันนะครับ เขาคนนี้จะเป็นใครได้บ้างคุณจะเป็นใครได้บ้างดูที่ฝั่งคุณก่อนนะ ฝั่งคุณตอนนี้เป็นคนโสดที่มีความสบายใจนะครับเป็นพลังงานของคนโสดที่มีความสบายใจถ้าคุณที่มีคู่ได้มาดูคลิปนี้ทำนายให้อีกอย่างว่าตอนนี้ชีวิตคู่ของคุณสบายดีไม่มีปัญหานะครับหรือมีปัญหาน้อยแต่ให้โฟกัสไปที่พลังงานคนโสดมากกว่าคุณคนโสดคุณกำลังมีความสุขดีกับการใช้ชีวิตนะครับไม่ค่อยมีปัญหาใดๆคิดอ่านการใดมักประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองมีผู้คนแวดล้อมเพื่อนฝูงบริวารหรือผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตาช่วยเหลือดีแบบนี้ แล้วก็มักจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์อยู่เสมอ บางท่านเคยมีปัญหาใดๆคิดว่าจะแก้ไขไม่ได้แต่ก็ผ่านมาได้ราวปาฏิหาริย์แทบทุกครั้งแบบนี้นะครับนี่คือฝั่งของตัวคุณและตัวคุณมีโอกาสที่จะเป็นคนธาตุไฟก็ได้นะครับแล้วก็เป็นคนธาตุดินก็ได้นะครับนี่คือพลังงานตัวคุณแต่เรื่องธาตุเรื่องราศีนี่อย่างที่ย้ำเสมอนะว่าอ้างอิงจากตำราสากลไว้ดูเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับโอเคมาดูกันต่อ ช่วงเวลานี้คุณสุขสบายดีอยู่แล้วและคุณมีแนวโน้มที่จะเจอคนที่สุขสบายดีเช่นกันเป็นคนที่มีความสุขสองคนมาเจอกันเหตุการณ์นี้คุณกับเขาอาจจะคบหากันอยู่แล้วหรือไม่อย่างไรก็แล้วแต่หรือบางทีไม่ถึงขั้นคบหาแต่รู้จักกันอยู่ในฐานะที่เป็นเพื่อนกันเป็นคนรู้จักกันมี connection ร่วมกันมีเพื่อนร่วมกันแบบนี้เป็นคนที่อยู่ระยะห่างทางไกลต่างบ้านต่างเมืองต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้นะครับมีโอกาสเป็นคนต่างชาติก็ได้นะแต่จะไม่ฟันธงว่าจะต้องเป็นต่างชาติ 100% เพราะสมัยนี้คนเราสามารถเดินทางไปอยู่ได้ทั่วโลกคนชาติเดียวกันสามารถไปอยู่ต่างประเทศได้หรือคนต่างชาติมาอยู่ในบ้านเราก็ได้อะไรแบบนี้สลับกันไปสลับกันมาเอาเป็นว่ามีระยะห่างทางไกลมาเกี่ยวข้องที่แน่ๆคือการที่เขาชอบคุณเขาหลงรักคุณเนี่ยคนคนนี้เขามีความเสน่หาในตัวคุณมากคุณอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยฉันมีดีอะไรเอ้าคนเราบางทีไม่รู้ตัวเองเพราะเราเคยชินกับตัวเองแต่คนอื่นเขามองมาเขามองว่าคุณมีเสน่ห์เหลือเกินคนนี้หลงไหลคุณมากปลื้มคุณมากปิ๊งคุณมากชอบคุณตั้งแต่แรกเห็นเป็นไปได้ว่ามีโอกาสที่จะเจอกันจากสายงานหรือการไปร่วมกิจกรรมงานมงคลใดๆและมีโอกาสแนะนำตัวกันแล้วรู้จักกันแล้วแบบนี้นะครับน่าเป็นไปได้สูงมากแล้วก็ไม่ได้เจอกันอีก เรียกว่าไม่ได้เจอกันนานพอสมควรอย่างน้อย3เดือนขึ้นไปแบบนี้คนคนนี้คิดถึงคุณมากอยากมาเจอคุณมากอยากสานสัมพันธ์กับคุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้พัฒนาไปเขาคิดอยู่ทุกวันเลยนะครับว่าจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้พัฒนาได้ แล้วถ้าเขามองมาถ้าเขามีโซเชียลมีเดียของคุณเขาส่องคุณได้ ถ้าคุณเล่นโซเชียลมีเดียโพสต์นั่นโพสต์นี่อยู่บ่อยๆ เขาจะเป็นคนหนึ่งที่ติดตามดูคุณอย่างใกล้ชิดเลยว่า คุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรไปไหนกับใครอะไรบ้าง บางทีถ้าคุณไปถ่ายรูปกับใครหรือ ไปเกี่ยวข้องไปคุยกับใครเขาก็จะมีแอบหวงแอบหึงอยู่เงียบๆซึ่งแม้จะยังไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่ก็สามารถทำได้เพราะบางทีคนเราจิตใจเขานำไปแล้วนะจิตใจเขานำไปแล้วหมายความว่าเขาชอบคุณไปแล้วเขาหลงรักคุณไปแล้ว คนคนนี้พยายามรวบรวมความกล้ามาสารภาพรักกับคุณเขาเชื่อมั่นว่า ถ้าเขามาด้วยความจริงจังจริงใจ คุณมีโอกาสแนวโน้มที่จะต้องตอบรับความสัมพันธ์อย่างน้อยเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนสนิทกันก็ยังดีนะครับนี่คือสิ่งที่เขาคิดในเบื้องต้นนะ แต่ลึกๆไปกว่านั้นก็คือเขาหวังที่จะครองคู่นั่นแหละ สร้างความสัมพันธ์นั่นแหละนะครับ แล้วก็หวังที่จะปลูกต้นรักไปด้วยกัน คนคนนี้ไม่เร่งไม่รีบ เป็นคนที่เรียกว่าใจเย็นรอเป็นเย็นได้ แล้วก็อยากจะเติบโตกับคุณไปต่อให้มันจะใช้เวลาสักหน่อยเขาก็รอได้นะครับ ในความสัมพันธ์นี้น่าจะมีผู้ใหญ่จับตามองดูอยู่อย่างน้อย1หรือ2ท่าน มีโอกาสจะเป็นคุณพ่อคุณหรือญาติผู้ใหญ่ฝั่งคุณที่เขาค่อนข้างเข้มงวด แล้วก็อยากจะเห็นคุณได้คนที่เหมาะสมอะไรแบบนี้ ถ้ามีใครเข้ามาสนใจมีใครเข้ามาจีบ ก็จะถูกคัดกรองจากผู้ใหญ่ต้องผ่านด่านผู้ใหญ่ให้ได้ก่อนประมาณนี้นะครับ หรือจะเป็นพลังงานสลับฝั่งกันเป็นฝั่งเขาก็ได้เช่นกัน หมายความว่าผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายต่างจับตาดูอยู่ก็เป็นไปได้เช่นกัน เพราะว่าดูแล้วคุณกับเขาต่างเป็นคนที่มีความสุขดังกล่าว เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่ค่อนข้างคาดหวังของคนรอบข้างว่าคนดีสองคนคนที่มีความสุขสองคนมาคบหากันมันก็ควรจะดี แต่ก็อย่างว่านะครับบางทีผู้ใหญ่ก็ยังมองเราเป็นเด็กเสมอท่านก็ต้องแอบห่วงเป็นธรรมดาอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะให้ใช้ชีวิตไปตามปกติ คนคนนี้มีความตั้งใจดีที่จะเข้ามาหาคุณ เขาจะเข้าหาคุณอย่างถูกต้องมาอย่างสุภาพมาอย่างถูกวิธี ถูกขนบธรรมเนียมประเพณีจะไม่มาทำอะไรบ้าๆบอๆให้คุณเจ็บปวดใจหรือเสียใจอย่างแน่นอนคนคนนี้เขาชั่งใจอยู่นานแล้วคิดทบทวนมานานแล้วมีโอกาสที่เขาจะไปมูไว้ หรือจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ก็เป็นไปได้ว่าเขาอยากจะสมหวังในความรักกับคุณ ตอนนี้ใจเขาร้อนรุ่มมากๆนะครับ อยากจะมาใกล้ชิดคุณเต็มที่คนคนนี้มีโอกาสที่จะรวบรวมความกล้าอยู่ แล้วจะมาสารภาพรักกับคุณเร็วๆนี้นะ ถ้าคุณมีคนใกล้ชิดลักษณะนี้หลายคนคุณอยากดูว่าคนไหนโดดเด่นเป็นพิเศษไปสังเกตคนธาตุไฟเลย เมษสิงห์ธนูนะครับธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินมังกรพฤษภกันเด่นเป็นพิเศษ เรื่องธาตุเรื่องราศีนี่ดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับนะต้องดูอย่างอื่นอีกหลายองค์ประกอบด้วยนะ ที่แน่ๆคือความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสพัฒนาได้ไหมต้องบอกว่ามีพลังงานหน้าไพ่วันนี้ไม่มีไพ่เสียเลยแถมมีไพ่ระดับชัยชนะ victory ออกมาขนาดนี้นะครับความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตความสำเร็จในชีวิตรออยู่ผมมองว่าคุณกับเขามีโอกาสครองคู่กันได้สูงมาก แม้จะไม่มีไพ่ครองคู่โดยตรงแต่ความเป็น6ไม้เท้ากับ The World ผมมองว่ามิตรภาพความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาไปได้อย่างดี ส่วนจะตกลงลงเอยรักกันไหมค่อยว่ากันในอนาคตประมาณนี้นะครับโอเค เดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะครับวันนี้ว่าไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมมีคำแนะนำใดๆเพิ่มเติมหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอเพิ่มหนึ่งใบนะครับ โอ้ The Hangman คุณไม่ต้องกลัว Hangman นะครับ Hangman เขาจะบอกว่าความสัมพันธ์นี้จะไปแบบค่อยเป็นค่อยไป บางทีอาจต้องมีการรอคอยหรือเขากำลังใช้เวลาตัดสินใจอยู่ อย่าเพิ่งไปเร่งรัดเขาหรืออย่าเพิ่งกังวลว่าเขาจะมาช้ามาเร็วแค่ไหน ความสัมพันธ์นี้ย้ำเลยว่าค่อยเป็นค่อยไป แต่แนวโน้มดี แนวโน้มประสบความสำเร็จสูงมาก ใช้เวลานะครับ ใช้เวลาช้าๆแต่มั่นคง ไม่มีไพ่เสียเลย อย่างน้อยที่สุดคือดวงดีแล้วรับไว้นะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ